สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะฮะสำหรับในที่ในช่องนะครับเนาะ หวยเด็ดต่อไปนะครับทุกทุกท่านกันเลยนะฮะก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับซึ่งในล่าสุดนะฮะก็ในงวดของวันที่สิบเจ็ดนะครับเนาะอ่าเลขออกวันที่สิบเจ็ดมกราคมซึ่งย้อนไปนะฮะในก่อนหน้านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในที่ในปีหกเจ็ดหรือปีหกแปดนะครับเนาะซึ่งเลขออกเหมือนกันในสองปีติดๆปีหกเจ็ดนะฮะ ออกไปในที่ในเก้าเจ็ดเก้านะครับ แล้วก็ในปีหกแปดนะฮะออกไปเหมือนเดิมออกเลขเดิมก็คือเจ็ดเจ็ดเก้าซึ่งมันออกเลขเดิมสองปีติดๆเลยในที่ในเจ็ดเก้า ล่าสุดในปีหกเก้าจะออกเลขไหนซึ่งถ้าย้อนไปนะถ้าเลขมันออก วันเดียวกันในสองปีติดๆเนี่ยต้องนำสูตรนี้ไปใช้ซื้อไว้ตรงๆหกชุดเท่านั้นนะครับเนาะอ่ะมาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับก็พยายามดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะฮะจะได้เข้าใจว่าเลขเด่นตัวเด่นเป็นตัวไหนเสียเวลาดูไม่กี่นาทีนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองนะฮะซึ่งก็ถ้าย้อนไปนะมันก็จะมีในตั้งแต่ในที่ นะครับในวันที่หนึ่ง หนึ่งกรกฎาคมปีห้าเก้านะครับแล้วก็หนึ่งกรกฎาคมนะครับปีหกสิบนะครับแล้วก็มาหกหนึ่ง ก็แสดงว่าปีห้าเก้ากับหกสิบเนี่ยงวดหนึ่งกรกฎาคมเนี่ย ก็คือมันออกเลขเหมือนกันนะครับเนาะอ่ะก็จะเป็นในที่ในศูนย์ แปด สอง สี่ หก ศูนย์นะครับล่างห้า สาม ส่วนในวันที่นี้ปีหกสิบนะครับไปในที่ในหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม หก ศูนย์แล้วก็สอง หกเนี่ยเห็นไหมครับมันออกหกสิบบนเหมือนกันสองปีติดๆในงวดหนึ่งกรกฎาคม แล้วถ้ามันออกแบบนี้ถัดมามันมักจะเอาในสองตัวล่าง ในปีถัดมาเนี่ยมาออก ในตรงนี้นะครับอ่าสองกับหกจะมีไหมสองกับหกนะครับผลที่ออกก็จะเป็นในที่ในหก สอง สามแล้วก็แปด สามนี่เห็นไหมครับมีสอง อ่านี่แหละนะครับได้เลขเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวแล้วมีวิธีที่จะเอานะครับ หาคู่มาจับอยู่ในตรงนี้ อ่าดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆเบิ้งไปเรื่อยๆนะครับมาดูในปีหกสามปีหกสามก็ในงวดของวันที่สิบหก นะครับสิบหกกุมภาพันธ์ปีหกสาม นี่ก็แสดงว่าปีหกสามงวดวันที่สิบหกเนี่ยกับปีหกสี่เนี่ยนะครับงวดวันที่สิบหกเหมือนกันเนี่ยเลขออกเหมือนกันนะครับ เลขออกเหมือนกันในบนนะครับอ่ะ สิบหกกุมภาพันธ์ปีหกสามนะฮะออกไปก็จะเป็นในที่ในเจ็ด แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ สามนะครับล่างเก้า สี่ปีหกสี่นะครับออกไปก็จะเป็นในที่ในสี่ สอง สี่ หก ศูนย์ สาม นะครับล่างสาม เก้านี่เห็นไหมครับออกศูนย์ สามเหมือนกันเลยก็แสดงว่านะครับ ในปีหกห้าเนี่ยก็แสดงว่าต้องมีเด่นสามเด่นเก้านะครับอ่ะมีไหมไม่มีมีหรือเปล่า ผลออกห้า เก้า เจ็ดนะครับแล้วก็ล่างก็จะเป็นที่ในห้า เจ็ด สามกับเก้าอ่ะเห็นไหมครับไม่เก้าเนาะอ่ะมาบนก็มาบนเหมือนกันเลย นะครับ ถัดไปนะครับก็มีออกสองปีติดเหมือนกันนะก็คือนะครับในปีหกสามเหมือนกันเลยนะครับก็คือในงวดของวันที่หนึ่ง มีนาคมนะครับปีหกสาม นี่ก็แสดงว่าหนึ่งมีนาคมปีหกสี่เนี่ย แสดงว่าเลขออกเหมือนกันในบน นะครับ อ่ะมาดูมันออกเลขไหนนะครับหนึ่งมีนาคมปีหกสามนะครับออกไปก็จะเป็นในที่ในแปด เจ็ด ห้า เก้า สาม แปดนะครับล่างเก้า แปด ส่วนในปีถัดมาปีหกสี่นะครับออกไปก็จะเป็นในที่ในแปด สาม ห้า ห้า สาม แปดนะครับล่าง เจ็ด สาม นั่นแหละออกสาม แปด สาม แปด สองปีติดๆเลยนะฮะในงวดวันที่หนึ่งมีนาปีหกสาม หกสี่ก็แสดงว่าถัดมาปีหกห้าจะต้องมีเด่นเจ็ดเด่นสาม นะครับผลที่ออกก็จะเป็นในที่ในเก้า ศูนย์ ห้า แล้วก็ศูนย์ เจ็ดนี่เห็นไหมครับก็มีเจ็ด อ่าเนี่ยเริ่มเริ่มเริ่มมาล่างแล้วนะครับ แล้วก็มีในปีหกสี่นะครับมีในปีหกสี่ก็คือในงวดของวันที่หนึ่งกรกฎาคมปีหก สี่นะครับเลขจะออกเหมือนกันสองปีติดๆงวดกรกฎานะในปีหกสี่กับปีหกห้า แล้วก็ได้เลขเด่นของปีหกหกเอาสองตัวล่างมานะครับ มาดูในปีหกสี่ หนึ่งกรกฎาคมนะครับ ก็ออกไปนะครับก็จะเป็นในที่ในเจ็ด เจ็ด หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า ล่างนะครับแล้วก็ถัดมาปีหกห้านะฮะออกไปที่เลขเก้า แปด หนึ่งนะครับสี่ หนึ่ง เจ็ดนะแล้วก็ในที่ในหกหนึ่งเนี่ยออกเหมือนกันสองปีติดๆนะฮะ ก็ถัดมาต้องมีหกกับหนึ่งนะครับมีไหมนะฮะผลออกไปในที่ใน หกศูนย์ห้าแล้วก็หนึ่งหกนะเห็นไหมครับออกเลขเหมือนกัน อ่ะออกหนึ่งเจ็ดก็มาสองปีออกหกหนึ่งหนึ่งหกก็มาสองปี นะครับ ซึ่งในล่าสุดก็ได้แหละนะครับในนะครับปีก่อนนะฮะปี วันที่สิบเจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า เจ็ด เก้านะครับแล้วก็หกหนึ่ง ปีหกแปดนะครับเป็นแปด ศูนย์ เจ็ด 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 เก้านะครับแล้วก็สอง สามก็แสดงว่าล่าสุดต้องมีเด่นสองเด่นสาม นะฮะซึ่งถ้าไล่ดูแล้วนะครับในตำแหน่งตรงนี้นะครับอ่ะสอง หกอ่ะก็ไปบนนะครับในหลักสิบ สามกับเก้าก็ไปบนในหลักสิบอ่ะหลักสิบก็หลักสิบเหมือนกันเลยเนาะ สองช่วงติดๆในตรงนี้นะครับถ้าไล่ดูตามพศแล้วก็เจ็ด สามอ่ะอันนี้มาล่างนี่มาล่างหลักหน่วย หก หนึ่งอ่ะมาในหลักหน่วยหกเนี่ย นะ สอง ล่างก็แสดงว่าล่าสุดนี่น่าจะไปบนไหมสองกับสาม เด่นสองเด่นสามนะครับเนาะอาจจะมาออกบนไหมนะครับหรือจะไม่มีเลยก็มีโอกาสที่เป็นไปได้ก็เป็นเพียงสถิติเท่านั้นนะครับในที่ในที่ที่เลขที่ออกในตรงนี้นะฮะ ซึ่งตัวที่จะมาจับอืมนะฮะเออแต่มันออกศูนย์ห้านะ มีเจ็ดมีเจ็ดนะมีเจ็ดมีศูนย์นะ อืมหรือจะออกศูนย์ห้าอีกบน เนาะ ซึ่งนะครับก็ได้สองกับสามนั่นแหละนะฮะ ถ้าไล่ดูในตรงนี้แล้วมันก็จะเอาตัวที่จะมาจับเลยก็จะเอาในตำแหน่งตรงนี้มาจับนะครับกับในเลขเด่น ตรงนี้นะครับ อ่ะมาดูตั้งแต่ในปีนี้เลยนะครับ สองกับหกแล้วเนาะตัวที่จะมาจับเลยนะฮะก็จะเอานะครับในที่ ในหลักแสนนะครับในหลักแสนนี่ก็คือจะจับไปเพิ่มแต้ม ในหลักแสนในงวด ที่มันออกเหมือนกันในครั้งล่าสุด นะครับ เนี่ยหลักแสนไปเพิ่มแต้มก็จะเป็นที่หนึ่งเพิ่มไปเป็นสอง สาม สี่เนี่ยก็จะเอาสอง สาม สี่ มาจับกันกับสองกับหก ก็ได้ในที่ในสอง สาม นี่ นี่ก็มาในบนนี่แค่นี้เลย ถัดมา ในตรงนี้ที่มันออกเหมือนกันก็เอาสามกับเก้ามาจับกันกับในหลักแสนเพิ่มแต้มไปเป็นสี่ ห้า หก เจ็ดเนี่ยเอาห้า หก เจ็ดมาจับกันกับสาม เก้านะครับ ก็มาในที่ในเก้า เก้า เจ็ด นี่ก็มาในที่ ในบน อันนี้ก็เหมือนกันเจ็ดกับสามมาจับกันกับในหลักแสนเป็นแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ก็จะได้ในที่ในนะครับศูนย์ เจ็ดเนาะอ่าศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นี่ อันนี้เป็นหลักสิบแล้วนี่หลักหน่วยอ่ะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ หกกับหนึ่งแล้วมาจับกันกับเก้า ศูนย์ หนึ่ง สองอ่ะมาจับกันกับศูนย์ หนึ่ง สองเนี่ย ก็เป็นหนึ่ง หกนะ มาล่างมาล่างเนาะ ไปบนไปบนมาล่างมาล่างก็แสดงว่าล่าสุดเนี่ย น่าจะไปบนนะครับสำหรับในชุดนี้ ถ้าไล่ดูตามตำแหน่งเมื่อกี้แล้วนะฮะถ้ามันจะไปบน ถ้าจะไปบนก็แสดงว่าในตำแหน่งตรงนี้จะไปในหลักสิบ ถ้าสมมุติว่ามันจะไปล่างในตำแหน่งตรงนี้นะครับก็จะไปในที่ในหลักหน่วย อ่ะถ้าบนนะครับ ถ้าไปบน ตรงนี้หลักสิบนะก็จะเป็นอ่ะอันนี้ล่าสุดเป็นแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองกับสามจับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่งถ้าชุดบน ชุดบนก็ซื้อไว้ติดไว้ซื้อไว้ตรงๆในที่ในสอง สอง เก้า สอง ศูนย์แล้วก็สอง หนึ่ง สาม เก้า สาม ศูนย์แล้วก็สาม หนึ่ง ถ้าไปล่างนะครับล่างต้องซื้อตรงๆไว้แบบนี้นะฮะก็จะเป็นในที่ในเก้า เก้า สอง เก้า สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม หนึ่ง สอง แล้วก็ หนึ่ง สาม เนี่ย ก็ตามนี้เลยนะครับถ้าบนก็ซื้อไว้ตรงๆข้างล่างก็ซื้อไว้ตรงๆนี้ตรงนี้ก็หวังว่าสูตรนี้นะฮะจะใช้ได้อีกนะครับเข้าอีกในปีนี้แล้วกันนะครับสำหรับในที่ในเลขออกเลขเดิมสองปีติดๆเลขเดิมสองปีติดๆเพราะว่าในงวดวันที่สิบเจ็ดนะครับงวดนี้แหละนะที่จะถึงนี้แหละนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับก็ตั้งแต่ในปีหก นะครับปีหกเจ็ดแล้วนะครับซึ่งเลขออก เจ็ดเก้านะครับมาในปีหกแปดอีกนะครับปีหกแปดก็ออกเจ็ดเก้าอีกนะครับแล้วก็ในปีหกเก้า หวังว่าสูตรนี้จะใช้ได้อีกแล้วกันนะครับก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับชอบก็นำไปซื้อนำไปจับนำไปติดไว้แล้วกันนะครับสำหรับท่านใดที่ไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับหลังๆเมื่อนี้นะครับก็ถ้าเลขออกเลขเดิมสองปีติดๆห้ามักจะมาออกในที่บนห้าหรือเก้าหรือศูนย์นะครับผมว่าเก้าศูนย์ห้าเนี่ยมีในที่ในบนแน่นอนนะจะเป็นเลขไหนที่จะมาออกนะครับเนาะก็หวังว่านะครับจะนะครับได้รับโชคกันกับใน สูตรแบบนี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะสำหรับเลขออกหรือว่าอาจจะออกเจ็ดเก้าอีกนะ <laughs> แต่มันก็ไม่ได้ออกเลขเดิมหรอกเนาะนะครับเนี่ยถ้าดูในปีหกสี่มันออกมาหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด แต่มันไม่ได้ออกหนึ่งเจ็ดอีกแต่มันออกหนึ่งหกอ่าอาจจะเป็นเลขใกล้เคียงก็ได้หรือเป็นเลขเดิมนะครับเนาะอ่ะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ